ประกาศนะฮะประกาศ เนื่องจากตอนนี้ทางช่องเรานะได้มีการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะ จากเดิมที่มีชื่อว่า free plaerzone นะเปลี่ยนเป็น ULTRA Channel นะ ซึ่งการเปลี่ยนชื่อช่องครั้งนี้ก็มีเหตุผลนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนึกครึ้มใจหรือว่านึกคึกคะนองอะไรขึ้นมาก็จะมาเปลี่ยนช่องกันเล่นๆนะ ซึ่งเหตุผลก็มีว่าชื่อช่องเก่าเนี่ยมันชื่อว่า free player zone ใช่ไหมมันจะเป็นชื่อช่องที่แคสเกมอย่างเดียวฮะแต่ว่าในช่องกลับมีแต่การ์ตูนซะส่วนใหญ่เรียกว่าเกือบทั้งหมด 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็เลยจะถือโอกาสนี้ในการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เลยแล้วกัน และข้อที่2ฮะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เพื่อให้จำง่ายขึ้น Free Player Zone มันจำยากนะฮะ เปลี่ยนเป็น ULTRA Channel เนี่ยน่าจะจำง่ายกว่าเดิม ซึ่ง Ultra เนี่ยมันมีแค่ 2 พยางค์แล้วก็เป็นคำที่ผ่านหูทุกคน เรียกว่าแทบจะทุกคนเลยดีกว่า คิดว่ามันน่าจะจำง่ายกว่าเดิมนะ และอย่างที่เปลี่ยนเป็นชื่อนี้เนี่ย เพราะว่ามันจะไม่เกี่ยวกับการเล่นเกมนะ หรือว่าการอ่านการ์ตูน หรือว่าอะไรสักอย่างที่มันเจาะจงนะฮะ ก็เลยเลือกชื่อนี้มา แล้วเราก็ได้มีการเปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วยนะ มันก็แน่นอนสิ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ก็ต้องเปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็นธรรมดาใช่ไหมฮะ โอเคฮะ การประกาศเปลี่ยนชื่อช่องก็มีเพียงเท่านี้นะ เผื่อใครที่กด sub ไว้อยู่ดีๆ งงว่าเฮ้ยช่องนี้มาจากไหนวะ ไม่ได้เคยกด sub ไว้นี่หว่า จะได้ไม่เข้าใจผิดแล้วก็ไม่งงกันนะฮะ โอเคฮะ ก็ขอทิ้งท้ายไว้ก่อนแล้วกันว่าเปลี่ยนชื่อช่องอย่างเดียวนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนคนทำ คนทำยังเป็นคนเดิมนะ เสียงเดิม ยังไงก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ โอเคฮะ การประกาศก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามารับฟังนะฮะ สวัสดีครับ